วางระเบิดกันดีกว่าช่วงนี้
ช่วงนี้ช่วงวางระเบิด
ค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องนกจะวางระเบิดลูกไหนให้ใครบึ้ม
ฝีมือน้องนกเขา
ฝีมือคนทั้งบ้านรับ12 บาทแต่เราตาย
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดน้องนกเข้าไป
น้องมด
จะเข้าแทนสิ
น้องนกน้องนก
เหรอ
ผมกับพี่เด๋อจะเข้าแทนน้องนกเอง
รู้ได้ยังไง
นี่
รู้ได้ยังไงว่าผมจะเข้าด้วย
พูดแล้วพูดเลยนะ
ใช่สิไม่ชอบสัตว์ปีกเนี่ยชอบสัตว์มีขา
ตอนนี้นะข้างหลังเรามีคลังแสงระเบิด
คลังแสงระเบิดมีทั้งหมด4คลัง
ใหญ่ บรรจุลูกระเบิดอยู่เต็มไปหมดเลยข้างหลัง
ใช่แล้ว
ให้นกเลือกให้แต่ละคนพร้อมทั้งตัวของตัวเองด้วย
ตามใจว่าคลังไหนจะให้ใครหรือนกจะเอาไว้เองเลือกได้เลย4คลังนี้เป็นของนกคนเดียวอ้าว
อ้าว
คลังอันนี้เครื่องสำอางอารอนคลังแรกให้ใครดี
เอาอันไหนดี
ให้ใครดี คลังแรกให้พี่หม่ำ
อาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้อารอน
อารอน
อาทิตย์นี้ก็ได้อารอนอีกแล้วสงสัยเป็นคนหล่อมั้งเหมาะกับเครื่องสำอาง
ไม่เป็นไร
นี่ เยี่ยมเยี่ยม
เอาไปฝากมดเอาไปฝากมด
หน้าเนียนอย่างคุณต้องอารอนฮาร์ดบีทให้ใครครับ
ต่อไปฮาร์ดบีทค่ะ
ได้ใครดี
ให้ใคร
โอ้
ให้พี่หนู
ให้ใครนะฮาร์ดบีทหุยชโยดีใจจังเคยอมแต่เม็ดมะขามคั่ว วันนี้ได้อมฮาร์ดบีท
วันนี้อมฮาร์ดบีทบ้าง LG ค่ะ
หน้าเราสะอาดมันต้องอารอน
LG ให้ใครเอ่ย
พี่เด๋อ
ให้ตัดสินใจ
เอาพี่เด๋อก็ได้
ให้พี่เด๋อส่วนน้องนกเอาสปายวายคูลเลอร์ไปเอาละ
ให้พี่เด๋ อ สปาย เข้าที่กันไปแล้ว
ในเมื่อเลือกได้แล้วเข้าที่หุ้ยเบาๆ
มาลุ้นกันว่าจะโดนกี่ลูก เดี๋ยว
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นี่ถ้ามีอีกลูกหนึ่งนักโทษประหารเลยนะเนี่ยตัว
ไม่มีลูกเดียวอ่ะ โอ้ยมีลูกเดียวเองน่าเกลียดมากเลย
เฮ้ย คนใส่เนี่ยเขาอะไรลืมอะไรหรือเปล่า
โอ้อาจารย์ที่หนูได้
เขาลำเอียงหรือเปล่า
7-8 ลูกไม่ใช่พี่หนูได้เยอะมาตั้งนานแล้วอะ 7-8 ลูก9
เหรอ
ลูก10 ลูกเยอะแยะ
กลับ
พอได้ลูกแล้วอิจฉากันจัง
เอางั้นยอมกันนะยอม
กลับหลุมกลับหลุมเอาอย่างนี้
กลับหลงต่อไปเปิดให้ดี เปิดสบายอุ้ยแต่อันนี้หนักนะอันนี้หนักมากเลย
สปายไวน์คูลเลอร์
ไม่ใจร้ายล่ะ
เราอยากเห็นคนสวยๆเข้าไปในตู้แล้วโดนแป้งดูซิสภาพจะเป็นยังไง
หนูทำไมทำหนักขนาดนั้นล่ะเบาๆหน่อยสิคะ
พูดไม่เกี่ยวกับเมียเลย
ก็มันหนักนี่นก
นี่คุณหนู
ฮะ
ให้ผมดึงมั่งจะได้อยู่ข้างๆนกจะได้เสียวบ้าง
นี่
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยนะ
ถึงอยู่ใกล้เจ๊ตั๊กก็เสียวได้
จะไปอยู่
โอ้
ไม่ให้คุณหนูมือเนื้อเหมือนพี่
อ๋อ
ผมรักพี่เหมือนพี่ของผมคนหนึ่ง
มาแล้วรักหนูเหมือนอะไรเนี่ย
เหมือนน้องสาวคนหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ย
แต่ว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันอย่าให้ผมเมานะ
เป็นอย่างนั้นนะมีเมานายโทรไปบ้านเราด้วยนะ
เอาเก็บก่อนแล้วคุยกันเรียบร้อย
อ๋อโอเคขอโทษ
อ้าว
เปิดแล้ว พร้อมยัง ยังเพิ่งหนึ่งเอง
เพิ่งหนึ่ง ง
สามเอง
3 3 กับ
3 ลูก
1 เป็น 4 4 ทั้งหมดมีกี่ลูกระเบิดแล้ว
เหลือตั้ง13
เหลือ 13
13นี่ไม่มัมก็เด๋อแหละวะ
นี่ ผมขอดึงพร้อมกับพี่หม่ำทีละคนละลูก
ได้
นี่ของหม่ำนะ
นี่ของใคร
มดนี่ของปู
นี่ของมดนี่ของปู หนูเป็นคนดึง
นี่ของมดนี่ของปูและอีกไม่นานนั่นก็ของหม่ำเหมือนกัน
นี่รู้สึกวันนี้
นี่ เมียพาทัวร์ฮ่องกงไปเที่ยวหน่อยโมโห พร้อมยัง
หม่ำเก็บก่อน
หนูนับ1 ถึง 3ดึงพี่1 2 3 1 2 3 1 2 3
ยังไม่หมด
เดี๋ยวพี่นี่ของใคร
ของใครอ่ะ
หม่ำไม่ต้องดึงแล้วพี่11ลูก
นี่และต่อไปมดอะไรนกก็เป็นของ
มันไม่ได้เป็นที่ดวงวาสนาหรอกเป็นที่คนดึง
เป็นที่ใครนะ
อ้าวว่าพี่
ทำไมพี่ตั๊กดึง
พี่ถ้าเป็นนกดึงผมอาจจะมีสองไง
รู้ได้ไง
ไหนบอกว่านกก็เป็นของหม่ำไง
เขาใส่มาแล้วอย่างนี้
ใช่
เฉลยกันหน่อย คุณหม่ำมี 11 คุณหนูมี 1 คุณเด๋อมี 2 คุณนกมี 3 คุณตั๊กมี 1เดี๋ยวไปพบกันในช่วงต่อไปทอดสลักระเบิด
สักครู่เดียวครับ
และตอนนี้ 12 plus ก็จะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอีกแล้วนะคะส่งชิ้นส่วนกันมามากมายเลยไม่ต้องใส่ซองมานะคะ นี่แปะมาอย่างนี้เลย
ไม่ต้องฮะ
แปะซอง
แปะอย่างนี้เลย
ใส่ซองมาแต่ว่าไม่ต้องใส่ไปรษณียบัตร
อ๋อเหรอส่งอะไรได้บ้างครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็น Beauty Oil Softening Lotion มีแป้งมีโรลออนส่งกันเข้ามานะคะเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนแล้วทายว่าวันนั้นใครจะโดนระเบิด
ถ้าชื่อที่อยู่มาเขียนไม่เป็นพิมพ์นิ้วมือได้ไหม
คงไม่ได้นะ
หรอ
ก็ไม่รู้ว่าใครอีกอะนะคะถ้าจับขึ้นมาปุ๊บดารารับเชิญของเราจับก็รับ 1 บาทจาก12 plus แล้วถ้าทายถูกท้ายรายการนะคะก็ 12 บาทจาก
12 บาทแต่ได้แน่ 1 บาทจับปุ๊บได้เลย 1 บาทถ้าทายถูกปุ๊บอีก 12 บาทให้เลย
วันนี้ให้คุณนกมอบโชคหน่อย
วันนี้คุณนก
นะคะ
น้องนกจับ 1 ชิ้นนะครับพี่หนูยกให้ไหม
เอาไหม
หนูยกให้เดี๋ยวพี่แขนใหญ่1 2 3โอ้
ได้แล้วค่ะ
ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอพี่สนุกพี่อ่ะ
อุ้ย
เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวพี่ต้องสนุกแน่ๆเลย
ใครอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
คุณฤทธิ์เหรอคะ
คุณฤทธิ์
แซ่อึ้ง
คุณฤทธิ์แซ่อึ้ง
แซ่อึ้งจังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ทาย
ว่าพี่หนูเชิญยิ้ม
ทายว่าคุณหนูจะโดนแป้ง
และใครทายทีไรมักจะได้ทุกที เอ้าในเมื่อทายแล้วให้โอเคซึ้ง
คุณลิซแซ่อึ้งจังหวัดชลบุรีนะคะทายว่าคุณหนูเชิญยิ้มจะโดนแป้งรับไปก่อน1 บาทจากทเวล
1 บาท
สนับสนุนโดยทเวลพลัสโปร
นี่เห็นไหมเพื่อพี่ตั๊กเราขอฟูดเดียวข้างนู้นไม่ต้อง
อ๋อมาออกมา
ไม่ใช่ไม่ต้องครับข้างนั้นมันไม่ขึ้นครับ
ข้างนู้นบอดเรียกบอด
มันต้องมีมั่งแหมระเบิดนี่นะจะไปให้
อ๋อพอดีคุณหม่ำยืนข้างนู้นข้างนู้นเอาไว้บึ้มพี่หม่ำนู่นข้างนู้นยังเฮ้ย11 ดอกรอดยากนะ
ไหนทวนที่ใครมีเท่าไหร่บ้าง
ก็เอาจัดๆเลยนะคุณหม่ำ11 ดอก คุณนก3 ดอก คุณเด๋อ3 ดอก
2
คิดเท่าไหร่พี่2สำหรับคุณหนู1 ดอก
คุณ
ป้าตั๊ก1 ดอก
แหมคุณก็ได้อ่ะถ้าวันนี้คุณก็ได้
อ๋อคุณ
ตั๊กพี่ตั๊กน้องตั๊กคุณตั๊ก
จะมาป้าแป้
11 11
นี่
คุณหม่ำ
สมมติคุณหม่ำเนี่ยเรียกพี่ตั๊กน้องตั๊กพี่ยอมไหม
ยอม
อ๋อเหรอหนูจะได้รู้
วันนี้นะคะถ้านกเดินกลับบ้านไปโดยตัวสวยสะอาด เรียบร้อยดี
ใช่
นะคะเราจะมีโทรศัพท์มือถือ AEG ในระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ World Phone 1,800 ดิจิตอลมอบให้
1 เครื่อง
มาดูหน้าตากันหน่อย นี่
ได้แล้วเหรอคะ
แล้วถ้าเข้าตู้ไปอีกออกมาโดยไม่เปิดแป้งไม่เปื้อนแป้งทเวลพัดแจกสร้อยคอทองคำอีก1 บาท
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะยังมีบัตรที่พักจากโรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงคู่อิงเมืองเชียงใหม่มอบที่พัก3 วัน 2 คืนพร้อมอาหารเช้าให้ อีกกี่ที่ล่ะ
ลูก2 ที่
2 ที่
และ2ที่นั่งมีใครไปด้วยหรือยัง ถ้าไม่มีใครไปก็เลิกแล้วครับผมเลิกกับเมียแล้วครับ ขอไม่หรอกครับ
ไม่แค่ นี่จะพูดให้ฟังนะพี่ตั๊กเนี่ยสมมติเป็นลำวงบ้านนอกถ้าใครเหมาก็ขึ้นไปมั่ว
ไม่ได้ได้ยินไม่ได้อีกทีไหม
ผมจะไม่ให้ผมจะให้
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เห็นไหม
นี่ก็เชียร์กันใหญ่เลย
เต้นเหมือนพวกเมายากันยุง
เห็นไหม ผมเอ๊ะเขาทายผมป่ะ
ทายคุณไม่ใช่
ไม่เขาทายว่าหนู
คุณโดนแหละเพราะว่าคุณนำโชคให้กับผู้ชมทางบ้าน
โอเคผมยอมอยู่แล้วปลอบใจไปเถอะไอ้มัม เอ้าใครจะโดนหรือไม่โดน
แซ่อึ้งก็ลุ้นไปด้วย
มาทางนี้เลยนี่โดนหรือไม่โดนอ้าว ให้เขาตัดสินว่าจะเอาอะไรดีครับเอาอะไรดี
สปาย
สปายไมคูเลอร์มาดูซิว่าสปายนั้นเป็นใคร
สปาย
พร้อมยัง1 2 3 แหมที่คนอื่นแล้วดีใจพอเป็นนกพูนผินแล้วแหมทำสงบ
คุณผิน
แล้วใจเย็นตะกี้รับปากว่าไงจะเข้าแทนเขาใช่ไหม
ด้วยสัจจะของลูกผู้ชาย
เข้าแทน
มัมพูดคำไหนแล้วเป็นคำนั้น
ถ้าคนอย่างมามีสัจจะเมืองไทยไม่มีคนโกหก เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งจะเอาน้องนกมาซ้อนท้ายมอไซค์ไหมเอามาเร็วมาซ้อนมอไซค์พี่หลิว
พี่หลิวเขาจะเข้าตู้
กอดเอวเอาไว้นะเดี๋ยวล่วง
นี่
ขออนุญาตคุณมดค่ะ
ก็
ถามผิดแทง30แทงผิดแทง
ซ้อน ให้น้องนกซ้อนเดี๋ยวนกจับ
มอไซค์
จับเนี่ยจับเอวตรงนี้เลยแหมให้ความสุขไปนิดหน่อย เนี่ยทำหน้าซิดคิดจริงนะเนี่ยคิดจริงนะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงถ้ากูได้มึงได้ด้วย
ไปเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาไปเร็ว
ไปจ้า
เดินตามเดินตาม
พี่ตั้มเดี๋ยวก่อน
ตัวโกขัดขวาง
ซ้อนสามเลย
อะไรนะ ซ้อนสามเหรอ นี่แล้วพี่ตั๊กเป็นใครโอ้โหดูนะ นี่มามึงไม่น่าให้กับไปหรอกทำหน้าสวยกว่านางเอกอีก
ยังไม่ทันไป
พี่หนูให้เขาไปสองคนดีกว่าหรือพี่จะไปกับเขาด้วย
ให้พี่ซ้อน
ให้พี่ซ้อนด้วยพี่อยากจะไปอะไรกับเขาเหรอ
ไม่ไปก็ได้
อ่ะเธอขับดีกว่าพี่ซ้อนดีกว่า
เฮ้ย นี่เฮ้ย นี่
ไปเร็วเลย
เดี๋ยว ผมขับเอง
ท่านแน่เปลี่ยนจากปูมาเป็นนก
ถ้าพลาดมาต้อง แหมขนาดรถยังขึ้นย้อนสอนเลยนะ
นานๆที
เอ้ามา
เอาทองเลยมาวิ่งเดี๋ยว
นี่เข้า
เอาละเอาเบอร์อะไรดีครับเบอร์อะไรดี เบอร์อะไรดีครับ เบอร์หนึ่งเข้า นกเข้าไป แหมไปนั่งงอนมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังมาดึงตรงนี้
บอกเขาหรือยังกติกา
โดนเลยนะคะ
โดนแน่นอน
กดจมูกกั้นหายใจ
นกร้องเพลงนี้โดนแล้วค่ะหนูต้องโดนแล้วค่ะหนึ่ง
แล้ว
สอง
หลับตาด้วยนะจ๊ะหลับตาแล้วก็
บอกให้แล้วบอกให้แล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม เอาเดินปึ๊ก จ้า
อ๋อ อุ้ย
พลาดไม่มียังเหลือ
นี่ นี่มอบทองก่อนจากทเวพัฒน์1
1 บาท
บาท อ้าวได้ทองแล้วมาชี้ต่อเร็ว
เลือกต่อเลย เลือกต่อ
มาเลือกต่อเอาวางไว้นู่นจะเอาไปไหน เอาใครครับเอาใคร
หนูเดินดีค่ะ
ดูด
ดูเดินดีบะหมี่น้ำมาดูซิว่าเป็นใคร1
ี
2 3บวก
บวกต้องมีคนหนึ่ง
ไม่ต้องกังวลนู่น รู้สึกซองให้ผิดเส้นเอาเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ
เด
เลือกต่อเลยมั้ย
เลือกต่อนะครับเอาใครเข้าไปบวกกับพี่เด๋อดี
เลือกต่อเลยอ่ะ
เอาใครดีครับ ดรีมเวิลด์
รีบอก
ดรีมเวิลด์เมืองหิมะไปเที่ยวกันใช้ได้อากาศเย็นเย็น1 2 3อาจารย์โอเคเลย คนดวงดี
อายพี่ก็ด้วย
คนดวง
เราไปทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
อ้าวนกเลือกเลยว่าเอาแท่งไหน
หรือจะคนเดียว
หลักกันไหนนะ
ให้เกียรติผู้ใหญ่
เอาอีกแล้ว
ห้า
เอาเบอร์อะไรนะครับ
เอาเบอร์ห้า
เบอร์5พร้อมแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เปิดก่อนเปิดก่อน เอาทองไป
อ๋ออีกเส้นหนึ่ง
อ๋อแหละ นกก่อนเลิกเอาเบอร์โทน
เดี๋ยว
นกให้ไปเถอะเบอร์มือถือกดไม่เป็นกดเป็นแต่เบอร์บ้าน
เบอร์ร่วมกตัญญู
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว1 2 3นี่อีกแล้ว เอ๊ะหน้าแปลกจัง
แรง แรง
นี่
อาจารย์เดิม เราสองคนใน2 อาทิตย์ซ้อนแล้วนะ
เข้าคู่มั้ง
นี่แปลกใจนะพักนี้รายการเรามีแต่ตายแฝด
เอามาดูเฉลยก่อนดีกว่า
เฉลยเบอร์อะไร
เดี๋ยวหาว่าเย็
เบอร์ 5เบอร์ 5เอาละครับทางทเวลพับก็มอบทอง อย่าเถียงกันทางเขาเห็น
สวยเพราะพี่
เหรอ
มอบโทรศัพท์มือถือนะคะ AEG
อย่าโมโหอย่าโมโหโมโห
เคลื่อนที่เวอร์โฟน1,800ดิจิตอลให้คุณนกรัชนกไปเลยนะคะ แล้วก็มีบัตรที่พักจากโรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงผู้อิงเมืองเชียงใหม่
ใช่แล้วครับ
3 วัน 2 คืนพร้อมอาหารเช้านะคะ
พักกี่คน
พัก2 คน
2 คนเลยจ้ะ
แน่โดนแล้วยังจะมีหน้ามา
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณรัชนกภูลผลินที่ให้เกียรติมาร่วมรายการขอบคุณค่ะ
และก็ขอขอบคุณวงยูนิตี้
โอ้โห วันนี้พิธีกรเราโดนแป้งเละเลย สนุกสนานนะครับระเบิดเถิดเทิงในอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าอย่าลืมชม คุณโยโกะทาคาโนะจะมาในบทปอบผีฟ้า ฟ้ากว่าฟ้านะครับ จะมาอาละวาดในซอยเถิดเทิง อย่าลืมวันจันทร์4 ทุ่มเวลาเดิม เป๊ะๆอย่าเลยล่ะ เดี๋ยวไม่ได้ดู